ทนายครับหลังจากที่เนี่ยศาลตัดสินลงโทษลุงพลจำคุกรวมกันก็ยี่สิบปี
ฮะ
อ่าเบื้องต้นอยากรู้เลยว่ามันมันผิดคาดการคาดหมายอะไรไปไหม หรือว่า
เอ่อ
เกิดอะไรขึ้น
เอ่อคาดหมายเนี่ยไม่ไม่ผิด
อืม
รายละเอียดคำพิพากษาคือ คือข้อข้อหาที่โจทก์ฟ้องมามันมีข้อหาพาเด็กไป ทอดทิ้งเด็กแล้วก็ฆ่าเด็กตายโดยเจตนา แล้วก็อำพรางซ่อนเร้นศพ
อืม
รวมเป็นแล้วสี่ข้อหาเนี่ยนะ
อืม
ตาม <coughs> โจทก์ก็ฟ้องมาอย่างเงี้ย <coughs> แต่เนี้ยศาล ก็ฟังเบื้องต้นว่า แม้จะไม่มีประจักษ์พยานในการพาเด็กออกจากบ้าน
อืม
แต่ศาลก็เชื่อว่าเด็กขึ้นไปเองไม่ได้
อืม
ศาลเชื่อว่าเด็กขึ้นไปเองไม่ได้
อืม อืม
ไม่มีใครเห็นว่า ลุงพลพาเด็กออกไป ศาลก็เอารายงานการสืบสวนของเจ้าพนักงานตำรวจ มาฟังลงโทษบวกกับ ขั้นตอนการพบเส้นผมอยู่ในรถ
อืม
ศาลก็เลยลงโทษข้อหาพาเด็กอย่างเดียวไป
อืม
ส่วนข้อหาฆ่าเด็กตายโดยเจตนา ศาล ฟังว่าไม่ได้มีเจตนาฆ่า
อืม
แต่ ประมาทเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย ส่วนข้อหาอำพรางซ่อนเร้นศพท่านยกฟ้อง คือข้อหาทอดทิ้งเด็กให้ถึงแก่ความตายนั่นคือการเจตนาฆ่า ท่านท่านมองว่ามันเป็นเรื่องประมาท ท่านก็เลยลงโทษ สองกระทงความผิด
อืม
กระทงพาเด็กออกจากบ้าน
ถ้าอย่างนี้ศาลท่านมองว่าเป็นการกระทำโดยประมาทเนี่ยแสดงว่าจำเลยเนี่ยฝั่งจำเลยก็ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ถูกต้องไหมครับ
ลงโทษสิบปี คือท่านท่านฟังว่าคนที่พาเด็กออกไปคือจำเลยที่หนึ่งคือลุงพล
อืมแสดงว่ามีพยานเห็นเหรอครับ
อ่า ไม่มีพยานเห็นก็
อืมแต่เชื่อว่าคือเขา
ผมผมก็อธิบายว่าแม้จะไม่มีพยานเห็นแต่ศาลก็เชื่อรายงานการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เออศาล อืม อืม
แล้วก็ลงโทษข้อหานี้สิบปีกระทงที่หนึ่ง
อืม
กระทงที่สองไม่ได้เจตนาฆ่าเด็ก
อืม
อันนี้ลงโทษฐานว่ากระทำการให้เด็ก กระทำการโดยประมาททำให้เด็กถึงแก่ความตาย
อืม
ลงโทษสิบปี
ครับ
รวมกันก็เลยเป็นยี่สิบปี
อืม
ข้อหาอำพรางซ่อนเร้นศพ
ครับ
ยกฟ้องจำเลยที่หนึ่ง
ครับ
และยกฟ้องจำเลยที่สอง
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นคำพิพากษาวันนี้เป็นองค์คณะ เจ้าของสำนวน เห็นออกมาเป็นอย่างนี้
อืม
แต่องค์คณะแต่หัวหน้าผู้พิพากษาหัวหน้าศาล
ครับ
กับอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่ เห็นแย้งกับคำพิพากษา ที่ออกมาวันนี้
ครับ
ท่านหัวหน้าศาลและท่านอธิบดีภาค เห็นควรยกฟ้องทุกข้อหา กระบวนการต่อไป
อืม
เราก็บอกแล้วว่าเป็นแค่การพิจารณาของศาลชั้นต้นเราเคารพ ในกระบวนการตามวิธีพิจารณาความอาญาทำให้เราเอาสำนวนขึ้นไปศาลอุทธรณ์เพื่อให้ผู้พิพากษาชั้นศาลสูง
อืม
ได้พิจารณาพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ส่วนขั้นตอนหลังคำพิพากษาวันนี้ ในห้องพิจารณาท่านก็อนุญาตให้ประกันตัวในหลักทรัพย์เดิมแต่เนื่องจากบริษัทสินมั่นคง
อืม
ประสบปัญหาด้านการเงินก็ให้จำเลยวางหลักทรัพย์เท่าเดิม
อืม
ก็สรุปว่าการประกันตัว ท่านอนุญาตแล้วแต่ว่าขั้นตอนเอาหลักทรัพย์มาวางก็ได้ออกแล้วซึ่งเราก็เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมแล้วอยู่ในขั้นธุรการตอนนี้ท่านท่านท่านสั่งอนุญาตประกันตัวแล้ว
นะครับ อืม
แต่ให้เปลี่ยนหลักทรัพย์เดิม
อืม
แต่ใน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 ราคาเท่าเดิม
แล้วในชั้นอุทธรณ์เนี่ยหากมีการเดี๋ยวรวบรวมเอกสารต่างๆหลักฐานต่างๆขึ้นยื่นต่อศาลอุทธรณ์เนี่ยทางทนายได้มีแบบ อะไรเตรียม
หลังหลังหลังคำพิพากษาศาลชั้นต้น
การไว้หรือยัง ครับ
ก็จะเป็นทนายความที่จะมาเขียนหักล้างคำพิพากษาวันนี้
อืม
ยกพยานหลักฐานที่มีอยู่ในสำนวน
อืม
เท่าที่สืบกันมาทั้งหมด
อืม
ไปเพิ่มเติมใหม่ไม่ได้
อืม
เพราะถือว่าทุกปากทุกอะไรทุกอะไรที่อยู่ในสำนวนหมดแล้วสี่ปึ้งใหญ่เนี่ยนะ
ครับ
เป็นหน้าที่ของทนายความที่จะมาเขียนหักล้าง คำพิพากษาวันนี้
อืม อืม
เขาเรียกว่าเป็นคำอุทธรณ์
เป็นคำอุทธรณ์
คำอุทธรณ์ก็คือเป็นการโต้แย้งหักล้างคำพิพากษาที่เกิดขึ้นวันนี้
อืม
ว่าเราไม่เกี่ยวข้องกับทำผิดเพราะเหตุผลใดเพราะพยานหลักฐานใด
อืม
เพราะอะไรอะไรต่างๆเพื่อหักล้างให้ศาลชั้นสูงพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
อย่างนี้หนักใจไหมครับ
ไม่ฮะไม่ฮะเพราะว่ากระบวนการแก้ข้อกล่าวหา หนึ่งไม่มีประจักษ์พยานสองไม่มีมูลเหตุจูงใจ คำว่าไม่มีมูลเหตุจูงใจก็คือว่า คนจะฆ่าจะแกงหรือว่าจะทำร้ายใครมันจะต้องมีความลึกข้างใน แย่งที่ทำกินแย่งคู่สังวาสแย่งอำนาจบาตรใหญ่
อืม
แล้วก็ลุงพลผมไม่ได้ประโยชน์ใดๆจากการที่จะพาเด็กออกไปหรือไปฆ่าเด็ก
อืม
ตรงกันข้ามเขาก็ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันด้วย
ครับ
เพราะ ที่ผมต่อสู้มาตั้งแต่ศาลชั้นต้น ผมก็จะเอา ไปเขียนหรือไปตอบโต้ไปเขียนแย้งในชั้นอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งองค์คณะศาลสูงในชั้นอุทธรณ์ก็จะพิจารณาคำอุทธรณ์ของเรา แล้วก็รวมทั้งตรวจพยานหลักฐานในสำนวนทั้งหมด
ครับ
ว่าตามที่ทนายจำเลยเขียนมานั้นตอบโต้มานั้นมีเหตุมีผลไหม
อืม
นอกจากนี้เราก็เอ่อเอ่ออะไรล่ะเราก็โต้แย้งในที่ท่านให้ใช้ค่าสินไหมทดแทนด้วย
อืมประเด็นนี้ครับ
ประเด็นนี้เราก็ต้องเขียนโต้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 แย้งด้วยว่า เมื่อเราไม่เกี่ยวข้องไม่อะไรเราก็ไม่ต้องรับผิดในส่วนแพ่ง
ครับ
นะครับ ซึ่งกระบวนการ ยื่นอุทธรณ์พิพากษานั้นเราก็จะกระทำภายใน สามสิบ วันนับแต่วันนี้
ครับ
สามสิบ วันประมวลกฎหมายวิทยาความบัญญัติไว้ สามสิบ วัน
ครับ
แต่ถ้าเราทำไม่ทันก็ขอขยายเวลาออกไปได้เนื่องจากสำนวน
ยืนอยู่ได้
เยอะ
ครับ
เอกสารสำนวนเยอะ
ได้ได้ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เอ่อว่าศาลอะไรนะครับที่ว่าลงความเห็นไม่ตรงกันขัดแย้งกัน
ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลกับอธิบดีภาค
ผู้พิพากษาห
หัวหัน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร
วหน้าศาล จังหวัดมุกดาหาร
และอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่
และอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่
ผู้พิพากษาภาคสี่มีความเห็นแย้งว่าคดีนี้
มีความเห็นแย้งว่าคดีนี้ยกฟ้อง
ยกฟ้อง ควรยกฟ้องทั้งทุกข้อหา
ควรยกฟ้องทุกข้อหา
แต่เนื่องจาก พระธรรมนูญศาลยุติธรรมให้ความเป็นอิสระแก่ผู้พิพากษาคดีผู้พิพากษาองค์คณะที่นั่งพิจารณาคดีจึงมีสิทธิ์ตัดสินไปตามความเห็นตนเองได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแม้หัวหน้าจะเห็นแต่ก็ทำได้แค่เขียนเหตุผลว่าสมควรยกฟ้องเขา ข้างบนก็เห็นควรยกฟ้องเขา เพราะนั้น ผู้พิพากษาหัวหน้าจะสั่งว่าสำนวนไปซ้ายไปขวาไม่ไม่ได้
ไม่ได้ อืม
เพราะมีกฎหมายรับรองคุ้มครองว่าท่านเป็นอิสระในการพิพากษาคดีแต่ก็มีการตรวจสอบกันอีกชั้นคือให้พิพากษาศาลสูงคือชั้นอุทธรณ์
อืม อืม
ต่อไปตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ตรวจอีก
อ่าตรวจอีกครั้งเพราะฉะนั้นท่านถึงท่านถึงอนุญาตให้ประกันตัว
ครับ
ในห้องพิจารณาเลย
อืม
เออเพราะอ่า
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะเอ่อในส่วนแพ่งเนี่ย
อ่า
ศาลมีคำพิพากษาเท่าไหร่คะท่านอาจารย์
ส่วนแพ่งก็คือว่าการจัดการงานศพอะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกมาสามแสน
ค่ะ
ท่านให้ครึ่งเนื้อท่านให้ครึ่งหนึ่งครึ่งราคาแสนห้า
ให้ครึ่งหนึ่งค่ะ ค่ะ
ส่วนค่าขาดไร้อุปการะบอกว่าถ้าชมพู่ยังมีชีวิตอยู่แล้วส่งเสียจนเขาอายุ ยี่สิบหรืออะไรเนี่ยนะ คนละห้าล้านบาท แต่ท่านก็ให้ ให้ปีละหกหมื่น รวมแล้วหนึ่งล้านสองหมื่นบาท
รวมแล้ว ท่านให้หนึ่งล้าน
สองหมื่นบาท แล้วก็บวกค่าจัดการศพแสนห้า คือค่าขาดไร้อุปการะหนึ่งท่านให้ปีท่านให้ปีละหกหมื่น
หกหมื่น
ก็คำนวณไปแต่เขาเรียกมาห้าล้าน แต่นั่นเป็นคำพิพากษาส่วนแพ่ง พอถึงกระบวนการตอบพอถึงกระบวนชั้นพิจารณาอุทธรณ์เราก็ต้องหักล้างว่าเราไม่ได้กระทำผิดไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนแพ่งเนี้ยซึ่งมันจะเป็นแพ็กเกจในการเขียนคำพิพากษาไป
ถ้าเราไม่ได้ทำผิดอืม มันคู่กันอยู่แล้ว ค่ะ